เดี๋ยวดูครับ แม่ริงเอก็ลุ้นกระดูกเหล็กกันเหลือเกินครับริงบีก็ด่วนครับตอนนี้ตีเสมอได้แล้วนะครับ ยกสุดท้ายยกตัดสินครับแต่โอ้โหรัวหมัดยกเมื่อสักครู่ปลายยกสองนี่แม่ โหดร้ายเลยเลยครับพยายามลุยต่อครับด่วน อ้าวหมัดขวาครับทิ่มเข้าไปครับหมัดซ้ายนวดครับ ใช้หมัดนวดหมัดขวาโดนนะครับโอ้โหทั้งท้องทั้งหน้าครับพอกันหน้าโดนท้องครับกันท้องโดนหน้าครับ โอ้โดนมากๆครับเดี๋ยวดูครับ เร่งเลยนะครับยกนี้ออกมาเร่งอีกทีครับด่วนครับ บิดมาครับ อ้าวแยกออกมาก่อนครับ ไม่อยู่ในระยะทำการของหมัดครับระยะประชิดออกมาข้างนอกแบบนี้ดีกว่าครับ นี่ครับหมัดขวาหมัดซ้ายครับด่วน ดึงมากระชากมาครับ ลุยเข้าหาครับโดนเข่ามาก่อนแทงคืน วงในเข่าก็ตัวเล็กก็พร้อมสู้ตัวใหญ่แล้วครับ แต่วงนอกนี่ด่วนบอกขอครับขอหมัดครับ หมัดซ้าย โดนจับได้ครับ แม่ออกได้หมัดเดียวแล้วเขาจับเลยครับ เขาก็ไม่อยากอยู่วงนอกด้วยครับ ทราบดีว่าฤทธิ์เดช หมัดของด่วนนี่เป็นแบบไหนครับพยายามประชิดตัวเลยครับ จับคอใช้ความใหญ่ครับด่วนแทงขวาสู้ครับโอ้โหกระแทกเข้าไปเข่าเมื่อสักครู่นี่แม่ ถึงเสี่ยงจี้เลยหรือเปล่าแล้วครับ ลุยต่อครับด่วน99หมัดขวาไป หมัดซ้ายลำตัว ดันหมัดขวาทุบ แทงเข่าขวายัดเข้าไปแทงเข่าซ้ายครับ โอ้เล็กกว่าแต่ว่าเวลายัดแต่ละเข่านี่ไม่ธรรมดาเลยครับ ไปขวาเข้าไปครับ นี่ครับแทงซ้ายเขาบิดมาเขาบิดมาเขาตีเข่าขวาเราคืนครับแล้วก็ตีขวาคืน หมัดซ้ายครับด่วนจับได้หมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้ย แม่เมาไม่เมาครับ พยายามบิดมาลูกนี้ครับ บิดมายังตีไม่ได้กรรมการจับแยกอีกครั้งหนึ่ง เตะขวาเข้าไปครับด่วนเจอเข่ามาโต้คืนด้วยเข่า บิดบิดบิดกดคอลงมา เตะขวาเข้าไปครับ เตะขวาอีกทีหนึ่งหมดยกสุดท้ายครับโอ้ ริงบีริงเอคนที่2ของเรานักมวยไทยวันนี้กระดูกเหล็กก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คว้าเหรียญทองไปนะครับ ส่วนริงบีนักมวยไทยคนที่3ก็คือด่วน99สจ.โต้งปราจีนเดี๋ยวดูบนเวทีครับ ผ่าน2ยกแรกที่เสมอนะครับยกที่3เป็นยกตัดสินและตอนนี้จบลงแล้วใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ ด่วน99ประเทศไทยมุมน้ำเงินหรือว่า นักชกอิสระจากมุมแดงโอ้ ยกแรกแพ้ไปก่อนนะครับมาเก็บแต้มในยกที่2และยกที่3